สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lunee channel นะคะ วันนี้ จะชวนเพื่อนๆจัดแจกันกล้วยไม้ฟาแลนเล็ก ตัวแจกันเป็น แจกันไม้นะคะ สวยงามค่ะ กล้วยไม้ฟาแลนเล็กสีม่วง วันนี้ต้องการจัด ที่แบบว่าทรงไม่สูงไปมากกว่า ตัวแจกันนะคะเพราะแจกันเขาสูงสูงอยู่แล้ว มาดูวิธีการจัดค่ะ ว่าแจกันทรงสูงแต่เราต้องการให้ จัดแจกันดอกไม้เป็น ทรงพุ่มเตี้ย ทำยังไง มาชมกันเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ข้างในแจกัน จะอัดโฟมที่ใช้กันกระแทกทั่วไปนะคะ อัดเข้าไปให้แน่น พออัดเข้าไปให้แน่นเสร็จก็ ทากาว ลาเท็กซ์นะคะ แล้วก็ปิดด้วยกระดาษย่นสีเขียว กระดาษย่นสีเขียวที่ ใช้ทำเป็นอุปกรณ์การ เรียนการสอนทั่วไปนะคะที่เป็นกระดาษย่นสองหน้าก็ได้ค่ะสีเขียวมีขายตามร้านอุปกรณ์เครื่องเขียนทั่วไปค่ะ หลังจากนั้นก็ทากาวอีกรอบ แล้วก็แปะด้วยอันนี้เป็นหญ้ามอสนะคะ เป็นมอสธรรมชาติที่เขาทำแห้งไว้แล้วสำหรับ แปะหน้าแจกันจัดดอกไม้โดยเฉพาะค่ะมีขายทั่วไปตาม ร้านขายอุปกรณ์ดอกไม้ ขายส่งดอกไม้นะคะมีขาย <coughs> วันนี้เราจะเริ่มด้วยการ กอใบของฟาแลนนอปซิส จะใช้แค่3กอนะคะ กอใบใหญ่แล้วก็กอใบขนาดกลาง ก่อนที่จะ เสียบดอกไม้ลงไปในแจกันนะคะ ก่อนที่จะเสียบดอกไม้ลงไปในแจกันทุกครั้งนะคะ จะต้อง จุ่มกาวลาเท็กซ์ก่อนทุกครั้งค่ะ พอเวลากาวแห้งก็ดอกไม้ ก็จะอยู่ทรง ไม่ เคลื่อนนะคะ เสียบลงไปค่ะ เราก็ช่วยเขาจัดทรงใบด้วยนะคะเราใช้3กอเนาะ ที่อยู่ กอใบที่เสียบลงด้านข้างก็จะให้ ชิดโคนใบชิดกอใบเลยนะคะ ก็ช่วยเขาจัดทรงค่ะ เพราะเขาเป็นดามด้วยลวดนะคะไม้ ประดิษฐ์พวกนี้เขาจะดามด้วยลวดเราก็จะจัดทรงให้เขาได้ เสร็จแล้ว เราต้องการ ให้ฟาแลนอปซิสเป็น พุ่มเตี้ย เราก็ไม่ได้ส่งเขาสูงจากแจกันมากนัก เราก็วัดก่อนค่ะว่าเราจะให้เขาส่งออกมาแค่ไหนหลังจากนั้นก็จุ่มกาวเหมือนเดิมค่ะจุ่มกาวลาเท็กซ์นะคะ แล้วก็เสียบลงไปเลยค่ะ จัดอย่างมั่นใจนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ช่วยเขาดัดช่อดอก อันนี้จะเป็นแจกัน ที่ เป็นทรงพุ่มมองรอบด้านนะคะเราก็จะเสียบดอก ฟาแลนอปซิสลงไป ให้รอบด้านเลยค่ะ เราก็ดูนะคะเราช่วยเขาจัดทรง เราเสียบลงไป3ช่อแล้วนะคะ2ช่อนี่ช่อที่3เสียบลงไปข้างๆโคนใบเขาค่ะ ข้างๆกอใบเขา เราจะเสียบ2ชั้นนะคะชั้นแรกก็จะเสียบสัก5ช่อ ฟาแลนอปซิสนะคะ ฟอร์มกำลังสวย นี่ช่อที่4ก็เสียบลงไปเลยนะคะเพื่อนๆคะข้างกอใบเสียบลงไปเลย หลังจากที่เราจุ่มกาวลาเท็กซ์ ก็ช่วยเขาดัดช่อ เพราะว่ากล้วยไม้ โดยธรรมชาติแล้วเวลาเขา ให้ดอกออกดอกมา สักระยะหนึ่งเขาจะโน้มช่อดอกลงมา ช่วยเขาดัด ง่ายๆนะคะเพื่อนๆคะ เสียบลงไปเลย เราได้5ช่อแล้วนะคะ ชั้นแรก พอชั้นที่2เราก็จะส่งเขาให้เขายาวขนาดนี้นะคะ เราก็ พยายามให้ช่อเขาสับหว่างจากชั้นแรก กาวลาเทคนี่ประมาณ 2 อาทิตย์ค่ะ 2 อาทิตย์เขาก็จะแห้ง ดอกไม้เราก็ไม่เคลื่อนทรงไม่เสียทรง เราจัดตอนแรกเราช่วยเขาจัดทรงได้ จัดด้วยความมั่นใจค่ะเพื่อนๆค่ะ ชั้นนี้เราจะใช้แค่4ช่อนะคะ การจัดดอกไม้ใช้สมาธิในการจัดพอสมควรนะคะ ก้านนี้สั้น วิธีการต่อก้านนะคะ ใช้ไม้เสียบลูกชิ้น วางประกบอย่างนี้นะคะ แล้วก็ใช้สกอตเทปใสพันค่ะ พันให้แน่นนะคะ ส่วนมากถ้าเราจะต่อก้านไม้แบบนี้นะคะ เราก็วัดขนาดวัดว่าเราจะ กันเรานั่นแค่ไหน ให้ขนาดเขาพอดีความสูงพอดี หลังจากที่ต่อแล้วนะคะ เราก็พันด้วยฟอลลาเทปสีเขียว ก็พันเอาไว้ ให้เขาเป็นธรรมชาติแล้วก็จุ่มกาวเหมือนเดิมค่ะ ถ้าเพื่อนๆมี ดอกช่อดอกไม้เยอะซื้อมาเยอะก็สามารถใส่เข้าไปเยอะๆได้ค่ะ อยู่ที่ความชอบเลยค่ะเรา ชอบแล้วมันออกมามันสวยงาม ก็พอ เรามองดูว่าสวยงาม ต้องมั่นใจค่ะจัดดอกไม้ต้องมั่นใจนะคะเพื่อนๆค่ะ ถ้าต้องการให้ ช่วงโคนเขาช่วงโคนแจกันนะคะช่วงปากแจกัน มีสีเขียวของใบไม้เพิ่มเข้าไปเราก็เพิ่มใบชนิดอื่นได้ค่ะ อันนี้เป็น นางคุ้มใบนางคุ้มนะคะ เราเพิ่มเข้าไปได้นะคะเพื่อนๆคะเหมือนเดิมค่ะ พอตัดก้านออกมาก็จุ่มกาว แล้วก็เสียบลงไปเลยค่ะ เสียบลงไปเลย เราสามารถใช้ใบชนิดอื่นได้ เพื่อให้เขามีมิติ อันนี้เสียบลงไปแค่2นะคะ จะใช้ใบเล็กอีก เพื่อให้ ช่วงโคนปากแจกันเขา มีสีเขียวเพิ่มเข้ามาอีกของใบไม้เพิ่มเข้ามาอีก ทำตามได้ง่ายๆนะคะเพื่อนๆคะ ไม่ยากเลยค่ะจัดดอกไม้ เสร็จแล้วค่ะ แจกันกล้วยไม้ฟาแลนนอปซิส เราก็ช่วยเขาจัดได้นะคะช่วยเขาดัดทรงได้ ทำเป็นอาชีพได้นะคะเพื่อนๆคะ ทำเป็นอาชีพ สร้างรายได้ทำที่บ้าน ทำเวลาที่เราว่าง แล้วก็โพสต์ขาย เดี๋ยวนี้ ความสะดวกสบายจัดส่งชุดนี้จัดส่งได้พัสดุได้นะคะ แจกันเป็นไม้น้ำหนักเขาจะไม่เยอะ จะไม่แตกง่ายๆแต่เวลาจัดส่งก็ต้องห่อ กันกระแทกนะคะ แล้วก็เย็บล็อก ง่ายๆค่ะ หรือจะจัดแต่งบ้านเองฝึกจัดแต่งบ้านเราเองก็ได้ค่ะ ใบเราต้องการให้ หนาแค่ไหนเราก็เพิ่มได้นะคะ รุ่นนี้จะเพิ่มอีกใบหนึ่งเหมือนทางนี้เขาจะ ห่างๆไป ดูนะคะเพื่อนๆคะ จัดง่ายๆใช้เวลาไม่ถึง10นาทีค่ะเราก็ได้แจกันสุดหรูไว้แต่งบ้านเองหรือจะทำเป็นอาชีพขาย ทำง่ายๆใช้เวลาว่างทำที่บ้านได้เลยค่ะ ทำด้วยความมั่นใจ จัดด้วยความมั่นใจนะคะ ลองทำดูนะคะเพื่อนๆเป็นอาชีพที่ เสริมความสุขได้ ในช่วงที่จัดดอกไม้ รุ่นนี้จะต้องมีฟิลที่มีความสุข รู้สึกมีความสุข ถึงจะจัดได้นะคะ ลองทำดูค่ะเป็นงานศิลปะที่ สวยงาม เพิ่มความสุขเข้ามาในชีวิตเรา สร้างรายได้ด้วย นะคะเพื่อนๆคะขอบพระคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมจนจบคลิป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อรับชมคลิปดีๆต่อๆไปของ Lunee channel ค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ